ไม้กับบะหมี่
สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอดิศรแฟมิลี่นะครับ ตอนนี้บ่าวเบียร์สร้างคอนเทนต์ให้กับเรานะฮะได้ทำทำคอนเทนต์นะ
ติดใช่ไหม
<laughs> รถนะฮะติดนะครับ รถติดนะฮะ
อย่าเพิ่ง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 
อ๋อ มันต้องมีไม้รองไหมครับ
ไม่มันต้องเอาเอาไอ้นี่ลงไปก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหาดินแห้งเดี๋ยวหาดินแห้งยัดเข้าไปก่อน
นี่นี่อดิศรอันนี้
เอาไหน
นี่หิน
หินเหรอ
อ่ะ
จะรอดไหมล่ะ
เราต้องหาดินแห้งกับฟางยัดเข้าไปก่อนค่ะ
โน่นโน่นข้างโน้น ข้างโน้น
ข้างไหน
โน่น
ข้างหลังเหรอ
ล้อหลัง
ข้างข้างนั้นมันเป็นดินสูงอ่ะ
ขึ้นขยมด้วยต้องขึ้นขยมด้วย
พี่พี่เพชรข้างนู้นมันมันเป็นดินสูงอ่ะ
จ้า มันโนนบ่
โน่นโน่น
ไม่เอาเอาดินแห้งเข้าไปก่อน
ฟาง
ใช่ค่ะฟาง
โอ๊
โอ๊ยกระเทียม
ย
กระเทียมกระเทียม
กระเทียมทำไมกระเทียมกระเทียมเอากระเทียมก่อน
เดี๋ยวขอหินก่อนจ้ะ
เออหินน่ะหินน่ะ
เห็นเหรอ
เออหินเอาหินให้ใส่
เอาหินหรือเอาฟางก็ได้ค่ะเนี่ยฟางแห้งๆน่ะจับยัดเข้าไปก่อน
เนี่ยซาเบียทางนี้มันสูงมันต้องได้เคลียร์ลงก่อนนะ
เอาเอาอันนี้เด้อ
มันก็เลยมันเลยทำให้ทางนั้นปี
อันเดียว
ไหวไหมก่อนนะ
เออถอยก่อน
มันไม่เจอ
เดี๋ยวเดี๋ยวพากันงอยท้ายให้บ่าวเบียร์ถอยออกมา
พี่เอาข้างหลังดีกว่า
ใช่ข้างหลังด้วย
ข้างหลังดีกว่าไม่ได้ถอยดีกว่า เอาพี่เอามาจะว่า
ก็ตอนนี้ติดลมนะครับ
ไปทำไมท้ายเรา
เอา
เดี๋ยวให้บ่าวเบียร์ถอย จะโยกให้กด
พี่นัทรอ
โยกโยกให้มันกดน้ำหนัก
ค่อยๆเดินหน้าก่อนได้ไหม
มันไปหน้าไม่ได้ต้องถอย
เห็นป่ะ
เฮ้ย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 
ได้แล้วได้แล้ว
ไปเฮ้ย
มันติดล้อเนี่ยมันสูงอ่ะต้องเอาดินออกก่อน
เออ ต้องต้องต้องหา
ต้องเอาดินล้อนี่ออกก่อน
พี่เพชรไอ้ตัวพี่เมื่อกี้เอาดินล้อหน้านี่บอก
เอาดินออก
มันที่ทางซ้ายนี่ครับ
ออกยังไง
มันมันที่ทางนี้แหละที่ผมเอานะ
บอกที่ทางนี้บ่
เออถ้าเอาทางนี้ลงมันทางนั้นมันมันฟรีเพราะว่าทางแต่ทางนี้มันไปได้อยู่
ทางนี้ไปได้ ทางนี้ไปได้ค่ะแต่ว่าต้องหาอะไรมาทางนี้ให้มันแห้งก่อน
ใช่ใช่
เออเอางั้นไปใส่นู่นเออ
ก็
มันเป็นของมันง่าย
นะเป็นที่ต้องมาโอเค
ฟรีนะฟรี
ตัวตอนนี้ล่ะต้องลงไปช่วงแล้วแหละ ในช่วงนี้เราเวลา
เนี่ยไอ้อันนี้สีม่วงไหนดีเลยเพราะมันจะดึงเป็นใย
เรียบร้อย
ดูใหม่นะครับ
เอ๊ะ เห็น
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 มา
เห็น
นะ
มา
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
โอ้ย
เย้
เฮแล้วครับได้เฮ ได้เฮ ดีมันไม่ขึ้นหน้าอีก
นะ
โอ
โอ้
้
โอ้
สุดยอด
นะครับร่วมกันพลังสี่สี่แรงนะตอนนี้
เนี่ยไอไอตัวสีม่วงๆเนี่ยมันช่วยได้เนี่ยสีม่วงๆมันเป็นใยอะค่ะ
โอ้ย
ใช่ใยตัวเนี้ยมันจะดึง
ครับพี่
เนี่ยตัวเนี้ย
แรงเราไหมหนูนา
แรงด้วยค่ะ
ตอนแรกนึกว่าจะไม่ขึ้นกันนะครับโอ้
โอ้โหสุดยอด
นี่นะครับ
เป็นไงคะ
ไปได้แล้วไปได้แล้วนะคะ
ไปได้แล้วค่ะ
โอ้
โอ้
ย
บ้านบ้านบ้านนี้พอต้องเอาเข้ามาด้วยครับเดี๋ยวเอาเอาจอดข้างนอกเลยเดี๋ยวพี่
เดี๋ยว
มาเร็วเร็วร้อยสี่ทุกท่านนะเย้
เดี๋ยว ไปใดเพิ่นบ่หันกลับมาหัวซ่าเฮาเลย
นะคะดันดันนะคะสามพันไลค์นะคะ
พี่เพชร เพิ่นไปใดเพิ่นบ่กลับมาหัวซ่าเฮาเลย
นะ ก็
ไปมิตรสมคีรี
ไปก็สน
นี่นะฮะ โอ้เกือบไปแล้วนะฮะ
ไปมิตร
ต้นโกโก้จ้าสวัสดีครับ
ก็คือ
สี่
ฝนมันตกนะครับแล้วก็ถนนเป็นโคลนตมนะครับก็
คลิปนี้นะคะ
บาเบียนะ
ว่า
บาเบียเพื่อนเอ่อ
พื้นที่ตรงนี้มันมันเป็นหลุมเนาะ
เอาเข้ามาเนาะ
มาค่ะมาค่ะอีกร้อย
ก็ต้องได้จอดข้างนอกนะครับ
มันลึกอยู่นะ
จอดข้างนอกดีกว่าเนาะพี่หนูนะ
ใช่ค่ะต้องจอดข้างนอก
ปลอดภัยกว่าเนาะ
ใช่
ก็
ขนาดขนาดรถเฟอร์รารี่ค่อยยังติดเลย
จำเป็นนะฮะ <laughs> ถูก
เห็นรถเฟอร์รารี่ค่อยหัวนะ
<laughs> นี่นะเฟอร์รารี่นะครับเนี่ยนะฮะ
รถเฟอร์รารี่ยังติดเลยค่ะ
โอ้โห
เฟอร์รารี่สองสองคันจอดอยู่ตรงนั้น
โอ้โห นะครับ ไม่รอดครับถ้ามาตรงนี้นะ
ใช่ค่ะ
<laughs> ฟรีนะครับฟรี
ลองลองรถอดิศรดูไหมคะ
<laughs> ไม่เอาครับเดี๋ยวเดี๋ยวหาคนเขียนยากครับ <laughs> นะฮะนี่นะฮะ
ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ก็ บาเบียก็ไปธุระนะฮะเดี๋ยวจะกลับมาหาพี่นัทนะฮะ
ครับ
อืม
อืม เดี๋ยวค่อยจะลองซักไปดูว่ามันเป็นยังไง
ช่วงนี้ก็ ช่วงก่อนเที่ยงนะฮะบรรยากาศที่
เข้าเหรอ
ลานนะครับ ที่เพชรก็กำลังทำกับข้าวนะครับ ก็นี่บรรยากาศเย็นๆสบายๆครับริมทุ่งนานะครับ ที่
มาร้านอยู่
อ่าที่นาของแม่ผู้ใหญ่นะครับพ่อผู้ใหญ่นะครับ ตรงนี้บรรยากาศดีมากนะครับในอนาคตนะครับแม่ผู้ใหญ่เป็น ถ้าทำเป็น ร้านอาหาร ก็โอเคเลยนะครับเพราะว่า กว้างขวางนะครับบรรยากาศดีนะครับห้องน้ำก็ทำไปแล้วนะฮะ
เจ็ดจ้า
บรรยากาศริมทุ่งนะครับแล้วก็
เออเดี๋ยวจะแกะกระดูก
อีกอย่างหนึ่งคือที่ที่อยู่ก็อยู่ติดถนนด้วยนะครับผม นะ ถือว่าเป็นวิวบรรยากาศดีมากนะครับ
มาอีกห้าสิบท่านนะคะสามพันไลค์มามามา เอฟ ซี
เอ้าน้องน้องเบียร์บอกถึงแล้ว
ยังมันหลอกตั๋วเข้า
เอา
มันตั๋วค่อย
เหรอนึกว่าลงไลฟ์แล้วยังไลฟ์ต่อนะเนี่ย
ยังไลฟ์ต่อยังอยู่
โอ้โห
บ่าวเบียร์ไลฟ์เอ้ยอดิศรมาหยิบนี้ให้พี่นัทหน่อย
เย็บอันไหนครับ
เอาโต๊ะออกหน่อย
เอาตัวออก
เอาเบนเอาใบชาร์จไฟไป
โอ้โห
เอามาแปดริ้วอ่ะไปไปไป
อือหือ ช้านานไหมครับ
เดี๋ยวก็
มันจะบอกไงอยู่เหรอ
สักพักหนึ่งชั่วโมงหนึ่ง
แต่ที่พี่แกแก
อืมชั่วโมงหนึ่งนะครับ
ใช่แต่ไม่รู้ไฟจะพอหรือเปล่า
อืม ทำไมอันนี้มันเอียงๆล่ะพี่นัทพี่นัทไปทำอะไรมา
โอ้ทำมันผิด
เนี่ย
ทำมันผิด
อ๋อมันโยกมันโยกตามไอแฮนด์พี่เหรอ
ใช่มันโยกตามแฮนด์เราไม่ได้มีอะไรล็อกแฮนด์เราเลย
อ๋อ
อ่านไม่เกี่ยว
มีหน้าเวลามันถึงเอียงนะครับเวลา เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามันก็โยกไปโยกมานะเออเนี่ยแหละมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ
มันก็จะเอียง เดี๋ยวมาลุ้นกันนะว่ามันจะติดบ่
อืม นะ นี่นะครับก็บรรยากาศที่
ใช่
อ่าร้านชั่วคราวพี่นัทนะครับเนาะตอนนี้พี่เพชรก็กำลังทำกับข้าวนะฮะนี่ กำลังแกะเนื้อปลาดุกนะครับ
ปลากรอบ ใช่แล้ว ปลาดุกปลาดุกไม่ใช่ไม่ใช่ปลาดุกธรรมดาเด้
ครับ
พี่นัทมีถุงมือไหม
ปลาดุกอุ้ย
ปลาดุกอุ้ย
ถุงมือเหรอ
อืม
ก็มีถุงมือ โอเค เอาถุงให้น้องดิไอ้ถุงอะถุงพลาสติกอะ
อืม
นี่มีถุงพลาสติกมี ถุงไว้ใส่
ก็ใช้ถุงพลาสติกอะแดปเอานะครับ
มันจะได้เบลเลอะ
เดี๋ยวค่อยไปช่วยแกะ
อันนี้หอมใบสะระแหน่พี่เพชรมาขนาดเลยแล้วเครื่องเคียงนะครับ
โอเค โอเคเรา
ใช่
หอมมากเลย
ชาร์จไฟ
เครื่องเคียงของลาบ
นะครับ เหมือนแบบ
นี่อดิศรที่น่าชาร์จไฟติดแล้วเพราะแดดมันแรง
ครับ เหรอ
อืม
อ๋อถ้าแดดแรงยิ่งชาร์จเร็วเนาะ
ใช่
อ่า
มีต้องนอน
อ่ะขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
บ่าวเบียร์ไปในบ้านนะคะไปหาเอ็มเดอร์ค่ะเดี๋ยวมานะคะกด